ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมุกดาหาร เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมุกดาหาร ตั้งอยู่เลขที่ สองสี่สี่ หมู่ ห้า บ้านหนองแอก ถนนชยางกูล ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร โดยมีนางวัชราภรณ์ สิงห์แก้ว เป็นผู้อำนวยการ และนางสาวเพ็ญนภา พนมแก เป็นรองผู้อำนวยการ
เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของศูนย์ คือ ศูนย์น่าอยู่หนูน้อยแจ่มใส คำขวัญประจำศูนย์ คือ อัธยาศัยดี มีวินัย จิตใจเมตตา ปรัชญาประจำศูนย์ คือ ศักยภาพของมนุษย์ไม่สิ้นสุดที่ความพิการ
ด้วยในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมุกดาหาร ได้กำหนดการปฏิบัติตนของนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อและป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ให้เกิดความปลอดภัยกับทุกคน โดยมีมาตรการควบคุมหลักในมติการดำเนินงาน เพื่อความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค หก ข้อ ปฏิบัติในสถานศึกษา ได้แก่ หนึ่ง คัดกรองวัดไข้ สอง สวมหน้ากาก สาม ล้างมือ สี่ เว้นระยะห่าง ห้า ทำความสะอาด หก ลดแออัด
ได้ให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม อี ไอ และเตรียมความพร้อมให้กับเด็กในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร มีนักเรียนเข้ารับบริการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน
กลุ่มเป้าหมายคือ บกพร่องทางการเห็น จำนวน สี่ คน บกพร่องทางการได้ยิน จำนวน สาม คน บกพร่องทางสติปัญญา จำนวน สามสิบหก คน บกพร่องทางร่างกายหรือสุขภาพ จำนวน หกสิบห้า คน บกพร่องทางการเรียนรู้ จำนวน หนึ่ง คน ออทิสติก จำนวน สามสิบเอ็ด คน และพิการซ้อน จำนวน ยี่สิบสอง คน การให้บริการภายในศูนย์การศึกษาพิเศษ มีห้องเรียน ห้า ห้องเรียน แยกตามประเภทความพิการ ได้แก่ ห้องเรียนแรกรับ ห้องเรียนออทิสติก หนึ่ง ห้องเรียนออทิสติก สอง ห้องเรียนบกพร่องทางสติปัญญา ห้องเรียนบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ และห้องเรียนรวมและส่งต่อ แหล่งเรียนรู้ภายในดังนี้ หนึ่ง ห้องกายภาพบำบัด สอง ห้องธาราบำบัด สาม ห้องกระตุ้นพัฒนาการ สี่ ห้องการละเล่นพื้นบ้านภูมิปัญญา ห้า ห้องศิลปะบำบัด หก ห้องทักษะการดำรงชีวิต ทอผ้าซาโอริ เจ็ด ห้องฝึกพูด แปด ห้องดนตรีบำบัด เก้า ห้องอินเทอร์เน็ตชุมชน สิบ ลาน บี บี แอล สิบเอ็ด ลานออกกำลังกาย สิบสอง ศูนย์เกษตร สิบสาม สวนภูมิปัญญา การให้บริการภายนอกศูนย์การศึกษาพิเศษ มีหน่วยบริการที่เปิดให้บริการจำนวน ห้า หน่วย ดังนี้ หนึ่ง หน่วยบริการดงหลวง ที่ตั้ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านหนองบัว ตำบลหนองบัว สอง หน่วยบริการดอนตาล ที่ตั้ง สำนักงานประถมศึกษา อำเภอดอนตาล เทศบาลดอนตาล สาม หน่วยบริการคำชะอี ที่ตั้ง อาคารสำนักงาน เทศบาลตำบลคำชะอี สี่ หน่วยบริการว่านใหญ่ ที่ตั้ง วัดมรุกขาราม บ้านนาขามป้อม ห้า หน่วยบริการนิคมคำสร้อย ที่ตั้ง นิคมสร้างตนเอง เทศบาลตำบลนิคมคำสร้อย การออกนิเทศติดตามพัฒนาการ และให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มที่บ้าน จำนวน สองร้อยสิบห้า ครั้ง เด็กที่ได้รับบริการจำนวน หกร้อยห้าสิบห้า คน บริการในศูนย์การเรียนรู้เด็กในโรงพยาบาลมุกดาหาร เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ให้บริการเด็กที่เข้ามารับบริการตามโครงการศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลมุกดาหาร กิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการศึกษาตามโครงการศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล ทั้งหมด สี่ กิจกรรม ได้แก่ บริการเสริมทักษะวิชาการ กิจกรรมดูแลตนเอง กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี และกระตุ้นพัฒนาการก่อนวัยเรียน
ได้จัดครูผู้สอนจำนวน หนึ่ง คน ให้บริการกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยแปด คน โดยจัดการเรียนการสอนเป็นรายบุคคลหรือกลุ่มย่อย ตามสภาพความเจ็บป่วยของเด็กแต่ละบุคคล ในระหว่างเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล การจัดการเรียนรวม ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนมุกดาลัย ได้จัดครูผู้สอนจำนวน สอง คน จัดการเรียนการสอนเด็กนักเรียนจำนวน สิบแปด คน จัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แบบบูรณาการเข้ากับกิจกรรมการเรียนการสอนที่เชื่อมต่อกับระบบการศึกษาปกติ ให้กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน ให้กับเด็กนักเรียนปกติและกลุ่มเป้าหมายบุคคลออทิสติก เพื่อให้เด็กอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข สอง กลุ่มนักเรียนพิการเรียนรวม ได้ดำเนินการจัดการเรียนรวมในโรงเรียนจำนวน ห้าสิบสี่ แห่ง และจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ระบบคูปองการศึกษา ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลการพัฒนาการตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี แผนบริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัว ไอ เอฟ เอส พี ในระดับดีเยี่ยม โดยภาพรวมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสองศูนย์ สอง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ สาม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสี่ห้า ผู้เรียนได้รับเหรียญรางวัลระดับชาติ งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบ เหรียญ นักเรียนได้รับเกียรติบัตรเป็นคนพิการต้นแบบ เนื่องในงานวันคนพิการสากล จังหวัดมุกดาหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นกับครู ครูผู้สอนนักเรียนได้รับเหรียญรางวัลระดับชาติ งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบ คน บุคลากรได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่ง ประเภทการผลิตสื่อนวัตกรรม โครงการประกวดสื่อนวัตกรรม กลุ่มการจัดการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เครือข่ายที่ สิบ บุคลากรได้รับเกียรติบัตรในฐานะเป็นบุคคลที่ให้การสนับสนุนงานด้านคนพิการดีเด่น เนื่องในงานวันคนพิการสากลจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ยี่สิบหก คน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร นางวัชราภรณ์ สิงห์แก้ว ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย ผู้บริหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินเรื่อง รายงานผลการใช้รูปแบบการบริหารมุกโมเดล ที่ส่งผลต่อคุณภาพการจัดการศึกษาพิเศษ ของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมุกดาหาร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในการคัดสรรผลงาน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับภูมิภาค จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับหนึ่งดาว สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ